สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวเคสของ Benks นะครับ ยี่ห้อ Benks เคสเขาส่งมาให้ผมเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ถึงก่อนเครื่องอีกนะครับ เขาส่งมาให้ผมรีวิวนะครับ ส่งมาให้ผมลองใช้นะครับอันนี้เป็นจะเป็นการรีวิวเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้เอามาขายนะครับ ตัวเคสรุ่นที่เขาส่งมาให้ผมนะครับ เป็นเคสกันกระแทกนะครับ รุ่น Montage Armor Pro นะครับ ราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กับไม่กี่สิบบาทประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้าเว็บไซต์เขามี โค้ดลด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรให้ด้วยให้ต้องลองไปกดดูนะครับ วัสดุของตัวเคสนะครับ น่าจะเป็น ที พี ยู ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นยางๆนะครับ ให้ feeling เป็นประมาณยางๆนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นพื้นผิวสีดำลาย Kevlar carbon fiber เอ้ย ส่วนพื้นผิวข้างหลังก็เป็นลาย Kevlar นะครับ มี สาม ลาย สอง ลาย สาม ลายนะครับ ตัดกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเฟรมตัวกันกล้องก็จะสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ พวกปุ่มต่างๆเป็นการ เป็นการหุ้มไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ การใส่เคสก็ ใส่ไม่ยากนะครับ ใส่ง่ายนะครับ โอเคมาดูเรื่องของปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่ม Action ปุ่มปรับปิดเปิดปรับลดเพิ่มลด volume กดง่ายครับ ปุ่ม เปิดปิดจอโอเค กดง่ายครับ ปุ่ม Camera Control นะครับ กดง่ายพอสมควรนะครับ แต่ปุ่มจะอยู่ลึกนิดนึงนะครับ การเลื่อนก็เลื่อนได้อยู่แค่นี้นะครับ ก็ก็คือเลื่อนได้อยู่นะครับ ไม่ได้สะดุดหรือยากอะไรนะครับ อ่านี้ก็คือผมลองเลื่อนดูนะครับ ในส่วนของ ช่องชาร์จ ไมโครโฟนลำโพงโอเคเขาเจาะช่องไว้สวยงามนะครับ มันเป็นเคสกันกระแทกนะครับ ส่วนของเฟรมกันกล้องนะครับ จากที่ผมดูคือมันเสมอกับตัวกันเลนกล้องเลยนะครับ เสมอกันเลยนะครับ อ่านั่นคือเวลาวางบนโต๊ะถ้าใครติดกันเลนกล้องอ่าโดยเฉพาะอย่างของ iMOS เนี่ยจะบางสุดละ ถ้าติดยี่ห้ออื่นน่าจะยื่นออกมาหน่อยนึงนะครับ อ่ามันจะถือว่าค่อนข้างวางบนโต๊ะก็คือวางแหมะเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการโต๊ะไม่เรียบหรือมีอะไรอยู่มันสีกัน ก็คืออาจจะทำให้ตัวเฟรมตัวขอบของกันเลนกล้องสีถลอกหรือเป็นรอยได้ แต่คือมันเป็นแค่ตัวกันเลนกล้องเราแกะออกเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็คืออธิบายไว้นะครับ ตัวเคส ถือว่าเป็นให้ feeling แบบรู้สึกเลยว่าแข็งแรงนะครับ หนึบหนับนะครับ แข็งแรงเลย ตัวเคสมี MagSafe ด้วย อ่า MagSafe ดูดแน่นเลยนะครับ MagSafe ดูดแน่นนะครับ ดูดแข็งแรงดี ดูดแน่นเลยครับ การถอดเคส ก็ไม่ยากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ง่ายมาก มันถือว่าเคสไม่ได้ไม่ได้ถอดยาก ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถอดง่ายใส่ใส่ง่ายถอดก็ไม่ได้ยากนะครับ ราคามันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ อันนี้คือเป็นเคสที่เขาส่งมาให้ผมใช้แล้วผมก็รีวิวให้เขาด้วยไปในตัวประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอามาขายนะครับ ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์เขาไว้ให้ใน description นะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันเองนะจ๊ะ คลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ